ท่านอ่องเผยอาชีพที่อยากทำถ้าได้กลับมาไทยอีก ท่านอ้นหนุนเต็มที่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ท่านอ่องเผยถ้าได้กลับประเทศไทยอีก สนใจมาเป็นอาจารย์ช่วยสอน หรือเป็นที่ปรึกษาด้านการแพทย์ พร้อมช่วยโรงพยาบาลศิริราช หลังจากที่ท่านอ่องและท่านอ้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2566 เผยอาชีพและสิ่งที่ท่านอ่องสนใจหากได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้ง โดยได้พูดคุยถึงแนวทางกับผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลศิริราช ด้านท่านอ้นพี่ชายหนุนเต็มที่ ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัชชัย อัครวิพุธ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และผอ.โรงเรียนแพทย์ศิริราช ได้รอให้การต้อนรับด้วยความดีใจ โดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจำนวนมาก และประชาชนที่ทราบข่าวต่างไปรอรับ พร้อมเข้าไปทักทาย และขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ซึ่งท่านอ้นและท่านอ่อง ยิ้มแย้มพูดคุยกับผู้คนที่เข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเอง และถ่ายภาพด้วยอย่างไม่ถือตัว สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พูดคุยด้วยเป็นอย่างมาก โดยวาสนานานุ่วมนักข่าวชื่อดังได้โพสต์สิ่งที่ท่านอ่องสนใจอยากทำหากได้กลับประเทศไทยอีกครั้ง ดังนี้ แรงบันดาลใจ ท่านอ่องสนใจจะมาเป็นอาจารย์ ช่วยสอนวิชาแพทย์ หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญ หากได้กลับมาไทยอีก พร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราช ท่านอ้นพี่ชาย หนุนเต็มที่ เผยเหตุท่านอ่องที่เลือกเรียนหมอ เพราะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวด และสมเด็จทวด ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์ เพื่อรักษาผู้ป่วย ดังพระราชปณิธานของสมเด็จทวดที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง วันนี้จึงตั้งใจอย่างสูงที่จะมากราบถวายราชสักการะ เมื่อคืนที่ผ่านมาท่านอ่องจักรีวัชรวิวัชรวงศ์ได้โพสต์ข้อความโพสต์แรกลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวครั้งแรก ภายหลังเดินทางกลับประเทศไทย โดยมีข้อความว่า นี่คือฝันที่เป็นจริงครับ ที่ผมได้มีโอกาสกลับมากราบพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ที่ผมเป็นแพทย์ได้ทุกวันนี้ เพราะมีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจ และผมจะขอดำเนินตามรอยพระยุคลบาทในการส่งมอบแรงบันดาลใจนี้ให้แก่นักศึกษาแพทย์ทุกคนต่อไป นอกจากนี้ท่านอ่องยังได้โพสต์คลิปพูดคุยถึงความสนใจที่อยากจะมาเป็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆหากได้กลับมาไทยอีกครั้งและพร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราชซึ่งท่านอ้นก็สนับสนุนเต็มที่ สำหรับประวัติท่านอ่องจักรีวัชรวิวัชรวงศ์ท่านอ่องหรือนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัชรมหิดลเกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2526 ปัจจุบันอายุ 40 ปี เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และท่านสุจาริณีวิวัชรวงศ์หรือหม่อมสุจาริณีมหิดลณอยุธยา ทั้งนี้ท่านอ่องมีพี่น้องอีก4พระองค์คือท่านชายอ้วนจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ท่านชายอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ท่านชายอินวัชรวีวิวัชรวงศ์และพระองค์หญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา หลังย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2539 ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนมัธยมศึกษา Trinity Prep School ก่อนเข้าเรียนต่อในคณะแพทย์ จนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยไมอามี่ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ยังได้จัดตั้งศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชรเพื่อให้ความรู้คนไทยเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ ท่านอ่องเผยว่าตนอยากเป็นหมอเพราะเคยป่วยมาก่อน เนื่องจากท่านอ่องเคยตรวจเจอก้อนเนื้อในลำคอและโรคเท้าแสนปมทำให้ค่อยๆเสียการได้ยินจนต้องผ่าตัดและเข้ารับการฉายรังสีหลายครั้ง ท่านอ่องเลยทราบดีว่าการพูดคุยกับคนไข้ต้องทำอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรกลับไทย เผยเหตุที่ต้องมีคนกางร่มให้ มีคนเดินตามทั้งที่เป็นสามัญชน โดยคนใกล้ชิดเผยสาเหตุที่ต้องกางร่มให้ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์มีคนเดินตามขณะที่อยู่ศิริราช เป็นเพราะสุขภาพไม่แข็งแรง และเลือดกำเดาไหล ไม่ชินสภาพอากาศ โดยเช่นเคยทางด้าน Facebook ของคุณวาสนานานุ่วม รายงานว่าตัวแทนราชสกุลที่ใกล้ชิดและร่วมคณะเดียวกับท่านอ้นและท่านอ่อง ชี้แจงถึงกรณีที่มีการกางร่มให้ทั้งสองท่าน ขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราช ว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อน และท่านอ่องสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ชินกับสภาพอากาศ และเลือดกำเดาไหล ทำให้ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รปภ.นำร่มมากางให้ ไม่ได้มีเจตนาอื่น ปกติทั้งสองท่านจะใช้ชีวิตเรียบง่าย เพราะท่านระลึกเสมอว่าท่านเป็นสามัญชนเช่นกัน โดยเฉพาะท่านอ้น เวลามีใครนั่งกับพื้นหรือนั่งไหว้ ท่านจะลงไปนั่งด้วยเลย หรือขอร้องไม่ทำเช่นนั้น ไม่ให้ใช้คำราชาศัพท์ ให้ใช้คำสามัญปกติ สำหรับการเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาของท่านอ้นและท่านอ่อง มีกำหนดเดินทางกลับพร้อมกันในเวลา 2:50 น.ในวันที่ 15 สิงหาคม ด้วยสายการบินแอมิเรตส์โดยเดินทางไปเช็คอินที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่เวลา 23:50 น.วันที่ 14 สิงหาคมเป็นอันสิ้นสุดการเดินทางกลับมาเยือนประเทศไทย หลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างประเทศนานถึง 27 ปี สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลบางส่วนจาก Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ